ครับกราบสวัสดี FC ทุกท่านครับสำหรับช่วงนี้ก็พาบรรยากาศ เมียหัดเอางัวขึ้นรถ นี่ครับพี่น้องครับกำลังขึ้น เดินทางไปส่ง FC บ้านดอกลำอำเภอปทุมราชเท่านี่แหละครับ ดึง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  สดสดบดบะมี่ครับ ไป ไปไป รถรถรถ รถรถ ดึงดึง ดึงไปดึงไป เรียบร้อยอ้าวสิง่ายแล้ววะ มัดมัดมัดเรามาไทย เนี่ยผมมันสุดยอดเลยแล้วครับผมสั่งเมียอะไรครับ เฮ้ยเขาค่ายลูกเสียปะ เป็นยังไงได้เห็นมันอยู่อ่ะ เอามาไทยไปเนี่ย นี่หรอเพราะนั้นผมไม่ให้นอนน้ำเดียวพี่น้องเดี๋ยวบ่เฮ็ดเวียก เป็นเมียผมต้องเฮ็ดเวียก ได้ทุกอย่างครับ เฮ็ดเวียกบ่ได้นี่ ว้าย มันซ่อนตัว มาดากจะไปขี้เดียดซ้ำขี้งัวขี้เงินขี้คำ เนี่ยขี้เงินล้านเพิ่น มาดีๆเดี๋ยวไอ้ให้สองดอกมาแรง หันมายิ้มหวานกัน น่าเห็นว่าพ่อใจ จันให้หมดละสองสามดอก เอาครับเดี๋ยวสิเดินทางไป บ้านดอกลำปทุมราชเท่านี้แหละครับ เพิ่นว่าเพิ่นเอาไป เวียดนามพะนะ ตับหวานหวาน งัวไทยหำหวานพระรันชัยการันตีความคุ้มค่าแน่นอน สำหรับคลิปนี้กับสวัสดีครับ